โอเคครับ นกนะครับ จากไทยมารีนครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการโปรแกรมกุญแจนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูว่าการฟังเสียงเจ็ตสกีว่า กุญแจดอกเนี่ยมีโปรแกรมที่ match up กับ unit ของเราหรือเปล่า การฟังนะครับ นี่คือกุญแจของที่ original ที่มากับเครื่องของเจ็ตสกี อันนี้คือกุญแจ full speed อันนี้กุญแจ learning นะครับ โอเค เราฟังนะครับ โอเค นี่คือกุญแจดอกจริง จะร้องติดติดนะครับ อันนี้คือจริง อันนี้ดอกจริงครับ ตีดคือบอกว่า learning แล้วก็ติดติดนั่นหมายความว่าเป็นดอกจริง ส่วนกุญแจผี กุญแจผีคือกุญแจที่ยังไม่มีข้อมูลอะไรทั้งนั้น จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราเสียบเข้าไปฟังเสียงการแตกต่างกัน ไม่มี อันนี้คือโปรแกรมที่ไม่มีกุญแจที่ไม่มีกุญแจไม่แต่สามารถทำให้เจ็ตสกีมีไฟได้ แต่ไม่สามารถติดเครื่องได้นะครับ เราก็วิธีการเมมกุญแจก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เริ่มเลยก็คือกุญแจดอกเนี่ยครับ จะต้องจะไป stick up กับเครื่องนั้นนี่เอง คือจะแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เสียบนะครับ แต่เตรียมพร้อมไว้ก่อน ส่วนเราจะเริ่มให้การจะเมมกุญแจนะครับ ก็ ผมจะบอกก่อน ก็คือจะต้องอาศัยไฟให้มันเข้าให้คอมพิวเตอร์มันมีไฟเพื่อจะให้เจ็ตสกีมันอ่านข้อมูลของในคอมพิวเตอร์เราได้ ขั้นแรกเราก็ต้องทำนะครับ เราก็ต้องทำคือ ต่อสาย USB เข้ากับ เครื่อง เมมกุญแจนะครับ คืออย่างนี้นะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ เสียบเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ ปุ๊บ คุณไม่กล้ามายืนตรงนี้ โอเค เราก็จะเริ่มดูกันว่า ตอนนี้ไฟเครื่องทำงานละ ไฟเครื่องทำงาน แต่ไฟ USB ยังไม่ทำงาน เพราะว่าเรายังไม่มีโปรแกรม communicate กับ ตัวเจ็ตสกีเราก็มาเข้าที่โปรแกรม SBT นะครับ ก็คือโปรแกรมเมมกุญแจของบริษัทเรา ก่อนอื่นเราก็จะบอกว่า โอเค ตอนนี้บอกว่า USB ทำงานละ ไฟก็จะกระพริบละ เพราะว่า USB ได้ match up กับโปรแกรมที่เรามีเรียบร้อยแล้ว ไฟสีเขียวก็จะขึ้น แต่ไฟสัญลักษณ์ของเจ็ตสกีสีแดงยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีการ communicate คือการสื่อสารระหว่างเจ็ตสกีกับคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือเข้ามาอยู่ที่สาย 4 stroke นะครับ สาย 4 stroke คือเราอันนี้เป็น RXT เราจะเมมปี 2007 RXT 215 นะครับ สีแดง โอเค เราก็ต้องมาดูว่า MPREM อยู่ที่ไหน เราต้อง pin นี้ครับ จะต้องไปติดตั้งกับMPREM ซึ่งเป็นระบบคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งที่อยู่ใน seadoo นะครับ ลองมาดูครับ กล้องขอกล้องเข้าไปชี้ที่ ของ seadoo 3ที่นั่งจะอยู่ที่ตรงกลางตัวอยู่ใต้เบาะนะครับ ส่วนRXP คือเจ็ตสกี2ที่นั่ง มันจะอยู่ตรงกลางมันจะอยู่ตรงข้างหน้านะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เริ่ม unplug emblem ออก โอเค เราก็จะดู ถอยกัน เดี๋ยวเขาถอดกัน โอเค เขาจะขึ้นมาอยู่ข้างบน เขาจะขึ้นมาอยู่ข้างบน โอเค เขาก็ จะเอื้อมไปกดออก โอเคครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เราถอดออกมาแล้ว ปุ๊บ ขั้วมันก็จะต้องใส่ให้มันเข้ากันนะครับ มันจะถึงจะล็อก โอเค ตอนนี้เราจะ hook up ละ ถามว่า hook up แล้ว ทำไมตอนนี้ hook up แบบสมบูรณ์แล้วครับ คือ ไม่หลุดละ ถามว่ากลับไปดูที่คอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ทำไมไฟแดงก็คือตรงนี้ยังเป็นสีแดงอยู่ แต่ความจริงแล้วมันต้องเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือว่า สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ อย่างที่ผมบอก ไฟครับ กุญแจไฟ สามารถใช้ดอกอะไรก็ได้ครับ กุญแจที่ยังไม่มีโปรแกรมเลยก็ได้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ลูกค้าทำกุญแจหายทั้งหมดเลย เรามีกุญแจสามารถทำให้เจตสกี operate ไฟได้ ก็สามารถทำให้เจตสกีกับคอมพิวเตอร์สามารถ connect up ติดกันได้ด้วยครับ โอเค ไฟจะเริ่มเปลี่ยนจาก สีแดงเป็นสีเขียวนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มดูว่า ตอนนี้มาดูนิดนึง ย้อนกลับมาดูตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวจะลอง เพราะแสงต้องปรับนิดนึงนะครับ ลองมาดูว่าเป็นยังไง เห็นไหมปะ กล้องเห็นไหม เห็นหรือเปล่า โอเค เห็น ก็เริ่มดูเลยนะครับว่าเราตอนนี้เราจะดูอะไรของเจ็ตสกี เราจะดูความประวัติความเป็นมาว่ามีชั่วโมง เท่าไหร่ เพราะบนมอนิเตอร์เนี่ย บอกว่า 62 ชั่วโมง เรามาดูว่า 62 ชั่วโมงจริงหรือเปล่า เราก็ต้องมากดที่ vehicle ปุ่มแรกนะครับ ปุ๊บแล้วกด read vehicle ก็หมายความว่าการอ่านข้อมูล ของตัวเรือนะครับ พอเรากดอ่านปุ๊บ มันก็จะบอกละคราวนี้มันจะเริ่มบอกแล้วครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็คือตอนนี้ต้องรอนะครับ รอให้มันโหลดจนเต็มก่อน แล้วมันก็จะบอก มันจะบอกว่า ระบบเครื่องเป็นยังไง คนขับเนี่ยชอบขับที่ความเร็วที่เท่าไหร่ ประวัติความเป็นมาทั้งหมด แล้วก็เช็ค error code ของทุก ๆ ตัวเลยครับ โอเค อย่างตัวเนี้ยอย่างบนมอนิเตอร์ของเจตสกีที่ผมเช็คแล้ว มันบอกว่าอยู่ทั้งหมด 62 ชั่วโมง ผมก็เลยมาดูว่าจริงหรือเปล่า ก็เลยมาดูที่คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ก็จะบอกว่า VIN number อะไรก็คือเลขที่จดทะเบียนของ ที่มาจากโรงงานคือเลขอะไร เลขนี้ก็คือ engine number engine number ก็จะบอกรหัสเครื่องว่าเครื่องเนี้ยรหัสจากโรงงานมา ตรงกับบนเครื่องนี้ไหมบนคอมพิวเตอร์ที่มาจาก original จากโรงงานไหม แล้วก็ model number ก็เป็น11 177C หมายความว่า model number ของรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่เท่าไหร่อะไรยังไง มันจะมีรหัสของโรงงานนะครับ ส่วนอันนี้ total hour ของ MPREM MPREM ทำงานก็คือระบบคอมพิวเตอร์นะครับทำงานมาแล้ว 61 ชั่วโมง 29 นาที ส่วน total ของ cluster ก็เป็นชั่วโมงของการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะบอกว่าชั่วโมงทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยมาทั้งหมด 62 16 นาที ซึ่งตรงกับค่าของ LCD ที่บอกวันนั้นนะครับ มันก็จะบอกอย่างนั้น แล้วเรามาดูกันว่า มีคำสั่งอะไรบ้าง อันนี้คือบอกประวัติของจำนวนเจ็ตสกี นะฮะ มันก็จะมีรายละเอียดบอกว่าครั้งที่แล้วเข้า service เข้าศูนย์เมื่อไหร่ เข้าศูนย์เมื่อชั่วโมงที่ 52 11 นาที อันนี้คือชั่วโมงเข้าศูนย์ service ครั้งสุดท้ายก็บอกหมดเลย อันนี้โปรแกรม key ก็สามารถว่าบอกว่าตัวเนี้ยมีโปรแกรมอยู่แล้ว มีทั้งหมด มีโปรแกรมทั้งตอนที่ผมกดเลื่อนไปที่กุญแจนะครับ ก็บอกไปว่า เจ็ตสกีตัวเนี้ยมีทั้งหมด 2 กุญแจอยู่ ก็คือ 1 ก็จะเป็นnormal ตัวนี้ก็เป็น learning นะครับส่วนเราสามารถ add กุญแจได้ทั้งหมด 8 ดอกนะครับ ซึ่งว่าเราจะ add หรือเปล่าเท่านั้นเอง กุญแจก็มีให้เลือกตั้งแต่กุญแจ normal ก็คือกุญแจที่เป็น full speed กุญแจดอกที่ 2 ก็คือกุญแจ learning นะครับ สามารถ ไว้ใช้สำหรับคนที่ฝึกหัดเล่นเจ็ตสกีครั้งแรก ก็จะทำความเร็วได้ประมาณ 30-35 ไมล์ per hour นะครับ แล้วก็เครื่องมันก็จะแบบตื้อๆหน่อย ก็คือแบบไม่บังคับไม่ให้ขับเร็วอะฮะ แล้วก็กุญแจดอกที่ 3 คือกุญแจ rental rental ก็คือกุญแจที่ไว้ใช้สำหรับบริษัทเจ็ตสกีที่ให้คนอื่นเขาเช่าอะครับ ให้ประชาชนเช่านะครับ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเซตกุญแจอีกที อันนี้ก็จะบอกว่า setting มีอะไรบ้างก็เปลี่ยนภาษาอะไรยังไงอันนี้เราไม่ต้องสนใจเท่าไหร่ เราก็ไปดูค่า fault ค่า fault ก็จะบอกเลยว่าเจ็ตสกีลำเนี้ย จุดเสียน่ะมีอะไรบ้างของเครื่องมันก็จะบอกเลยรหัสว่ารหัส P0513 คืออะไร รหัสนี้เป็นอะไรมีอะไร เราก็กดคลิก สมมติว่าเรากดคลิกที่ P3053 มันก็จะบอกเลยว่า ignition coil มันก็จะบอกเลยว่าปัญหาของเซนเซอร์ตัวเนี้ย มันบอกว่าตัวนี้เสียอยู่ มันทำงานไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะบอก แล้วถามว่า เราเคลียร์ได้ไหม เราเคลียร์ได้เหมือนรถยนต์เนี่ยครับ ก็กดปุ่มเคลียร์หรือ refresh ว่ากดตัวนี้ก็คือว่าจะดูดีว่าอาการนั้นนะมันจะกลับเข้ามาอยู่ไหม ส่วนอันนี้ก็เป็นเคลียร์หมายความว่าเราต้องการเคลียร์ทั้งหมดเลยเพราะมันเป็นปัญหาที่ไม่รุนแรงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเหมือนรถยนต์นะครับ แล้วเราก็ต้องไปซ่อม ส่วนอันนี้ activate อันนี้สำหรับของคนพวกช่างเครื่องละมันจะบอกเลยว่าเฮ้ย จะให้ลูกสูบตัวที่ 1ทำงานก็ได้ไม่ทำงานก็ได้ตัวที่ 2ทำงานตัวที่ 3ทำงาน ตัวที่ 1 ไม่ต้องทำงานก็ได้นี่คือการเช็ครายละเอียดของเครื่องยนต์นะครับ และตัวนี้ก็คือ engine monitor engine monitor คือมันจะ monitor คือนี้ต้องช้าหน่อยครับเพราะว่า มันจะบอกหมดเลยว่า เมื่อกี่ชั่วโมงที่แล้วอะไรเงี้ยครับ1ชั่วโมงล่าสุดมาเจ็ตสกีตัวเนี้ยไปทำอะไรมาบ้างเนี่ยฮะแต่ว่าอันนี้มัน start monitoring โอเคเรากด start ละมันก็จะบอกว่าตัวเนี้ยเครื่องยนต์อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ intake ก็คือ แรงดันเข้าเครื่อง ผมจะแปลเป็นไทยยังไง intake คืออะไรนะ เออมันคือแรงเข้าอุณหภูมิเท่าไหร่ engine temp เท่าไหร่ engine temp ก็คืออุณหภูมิของเครื่องยนต์ exhaust temp ก็คือ ไอ้ท่อไอเสีย อุณหภูมิของท่อไอเสีย อันนี้คือจำนวนค่าแบตว่าเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับ มันก็จะบอกคร่าวๆ indicator ก็จะบอก ต้องลองเล่นดูครับอันนี้ก็จะพูดถึงเนี่ยที่ผมบอก เมื่อมันจะบอกว่า last 60 second history เนี่ยไปทำอะไรมาบ้าง มันก็จะบอกรายละเอียดหมดเลยครับ ตั้งแต่เครื่องซื้อมามีอะไรยังไงฮะ จะบอกตั้งแต่ ชั่วโมงแรกครับ ว่าไปทำอะไรมาบ้างนะฮะ running time running time เดี๋ยวต้องลองไป go through อีกทีนะครับว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือ running time running time RPM รอบอะฮะ หมายถึงว่า เขาบอกเลยว่า ตั้งอันนี้ก็คือแสดงกราฟว่าเป็นนาทีนาที ส่วนนี้เป็นRPM range ก็หมายความว่ารอบนะฮะ
รอบก็ดูเข้าไปใกล้ๆ ก็จะมีรอบตั้งแต่ ถึงนี่ถึง 2,000 อันนี้ถึง6,000 6,400 99 นี้เท่าไหร่ ก็คือคนที่เล่นรอบจัดๆบอกว่าเล่นแค่10 นาที หน่วยเป็นนาที 10 นาที ตั้งแต่เครื่องยนต์ตัวนี้ทำงานมาฮะ 10 นาทีที่วิ่งได้รอบขนาดนี้ 132 นาทีที่ได้วิ่งที่วิ่งรอบสูงๆถึง 7,500 นะครับ 1,000 นาที 1,000 นาที on นี้นะครับ ก็ลองไปเช็คดูครับว่าประวัติส่วนมากเจ็ตสกีตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้วิ่งเร็วกันเท่าไหร่ ถ้าดูดูแล้วครับ เพราะความเร็ว average ก็อยู่ประมาณดูดูส่วนมากจะวิ่งอยู่บน dock ด้วยซ้ำไปก็คือดูดูอย่างนี้นะครับ บอกวิ่งมา 1,200 นาทีครับ บนด้วยความเร็วที่แบบรอบที่ 2,000นะฮะ ก็ถือว่าเจ็ตสกีลำนี้ก็ค่อนข้างที่ไม่ค่อยได้ใช้งานแรงหนักเท่าไหร่ฮะจะบอกมาหมดเลย Minute Maximum History ก็จะบอก ค่าของพวกช่างเนี่ยก็จะรู้ครับ ECM M Prem อะไรเงี้ยครับก็จะรู้ค่อยๆไล่ๆกันดูนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเที่ยวคลิปหน้านกจะเป็นสอนวิธีเมมกุญแจแล้วครับสวัสดีครับ